ในตอนนี้
ท่านผู้อ่านก็ยังจะพบกับจุไลและคุณป้าน้อยต่อไป เป็นนั้นว่าจุไลกับคุณป้าน้อย เมื่อคุยกันท่ากับท่านท้าวมหา อินทกะของท้าวมหาราชทั้งสอง คือว่าท่านบุเรงนอง และท่านมองสีเอยาวี คำว่ามองสีเอยาวีนี่บุเรงนองเป็นคนเรียก แต่จริงๆแล้วท่านชื่อปิยะยาวี <coughs> รวมความว่าเรื่องเทวดาหรือเรื่องผี ก็เป็นเรื่องนิทาน เรื่องต่อไปถ้าเป็นเรื่องอาคารของวัดนี่เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องตัวบุคคลก็ดีท้องเรื่องต่างๆก็ดีเป็นตัวบุคคลขึ้นมาก็ตาม แม้แต่จุไรกับป้าน้อยก็เป็นนิทาน <coughs> แต่ถ้าจะพูดกันตรงไปตรงมาท่านผู้อ่านก็จะรำคาญ ก็เลยยกนิทานเข้ามาผสมกับเรื่องจริง ฉะนั้นเรื่องจริงๆก็มีอยู่และนิทานจริงๆก็มีอยู่ <coughs> เป็นนั้นว่าเรื่องของเทวดากับจุไลและป้าน้อยเป็นเรื่องนิทาน เป็นตัวบุคคลในนิทาน ก็เป็นว่าทราบกันแล้วกันว่านิทานอย่าใช้เป็นตำรา ก็เป็นนั้นว่าคุณคุณหลานกับคุณป้า <coughs> ทั้งสองเมื่อคุยกับทั้งสองท่านเห็นว่าเวลาพอสมควร จุไลและคุณป้าน้อยก็ต่างคนต่างยกมือไหว้ท่านอินทกะทั้งสอง คือท่านบุเรงนองกับท่านปิยะยาวี คำว่าปิยะยาวีท่านบุเรงนองท่านเรียกว่ามองซีเอยาวี <coughs> คำว่าบุเรงนองบรรดาท่านทั้งหลายก็จงอย่าคิดว่าเป็นบุเรงนองพม่า เป็นชื่อที่สมมติขึ้นมาทั้งหมดสมมติหมดเป็นนิทานหมด เมื่อลาท่านทั้งสองมาแล้วต่างคนก็เดินอย่างใคร่พิจารณา คือว่าไม่รีบเดิน เพราะว่าจุไลมีโอกาสทั้งเพราะว่าทั้งนี้เพราะว่าคุณแม่อยู่ถึงเจ็ดวัน <coughs> เมื่อเดินกลับมาได้หน่อยหนึ่งก็มองไปทางซ้ายมือเห็นกำแพงด้านนอก ด้านนอกของอาคารเป็นกำแพงสั้นๆใกล้ๆ ก็ถามคุณป้าน้อยว่านั่นเป็นกำแพงเขตก็หอพักใช่ไหม คุณป้าก็บอกว่าใช่เธอก็มองไปนิดหนึ่ง ก็ไปเจอ ด้านซ้ายมือเหมือนกัน ไปเจออาคารเล็กๆเหมือนกับถังตั้งอยู่ทั้งถามคุณน้อยว่านั่นอะไร คุณป้าน้อยก็บอกว่านั่นเป็นที่เผาขยะ คือว่าเวลาที่มีเศษขยะเด็กนักเรียนทำอาหารอะไรก็ตามก็ไปใส่ที่นั่นแล้วก็เผา จุไรจะบอกว่าคุณป้าเจ้าขา บ้านหนูทำไมไม่ต้องมีที่เผาขยะ แล้วที่เผาขยะก็ใหญ่ขนาดนี้มีความจำเป็นยังไง คุณป้าบอกว่าบ้านหนูมีสามคนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หนูขยะไม่มาก เพียงแค่จับเอาไปทิ้งหลังบ้านมันก็หมดเรื่องหมดราวก็จมดินไป แต่ว่าขยะที่โรงเรียนที่หอพักนี่มีนักเรียนพักตั้งร้อยคนเศษ ของที่ใช้มันก็มากเศษที่ใช้เหลือใช้ก็มากก็จำเป็นมีที่เผา จะได้เกิดความสะอาดไม่รกรุงรัง เธอฟังแล้วเธอก็ยิ้ม เธอก็มองไปอีกนิดหนึ่ง ถัดเข้ามาเห็นบ่อน้ำปูกระเบื้องเคลือบ แล้วมีมีที่สำหรับโดดน้ำ มีเป็นสปริง เธอก็ถามว่าคุณป้าน่ะอะไรเจ้าคะ คุณป้าก็บอกว่าเป็นบ่อน้ำ สำหรับนักเรียนในหอพักนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหอพักหญิง ที่นี่เป็นหญิงทั้งหมด หอพักชายอยู่ที่โรงเรียน เวลาร้อนเข้ามาหรืออาจจะได้เล่นน้ำอาบน้ำในบ่อน้ำนี่ จุไรก็บอกว่าโรงเรียนนี้น่าอยู่ หนูจะมาอยู่ได้บ้างไหมคุณป้าน้อยก็บอกว่าสุดแล้วแต่ความสามารถหลาน โรงเรียนนี้ไม่รับนักเรียนดะทั่วไป ต้องสอบ แล้วก็ต้องรับรองเรื่องความประพฤติ ต้องปฏิบัติกรรมฐานได้สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์ได้ อย่างหนูนี่ข้อที่สามมีหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อที่หนึ่งที่สองต้องว่ากันใหม่เรื่องคุณธรรมเป็นเรื่องใหญ่ เธอก็ถามว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนหลวงโรงเรียนราษฎร์ ป้าน้อยก็ตอบว่าเป็นโรงเรียนราษฎร์หลาน เพราะว่าเดิมที่เดียวก็เป็นโรงเรียนหลวงเป็นโรงเรียนรัฐบาล แต่ได้ว่าต่อมาทางวัดก็มีความรู้สึกว่า ถ้าโรงเรียนรัฐบาลอยู่ที่นี่ ท่านก็รับคนไม่ถนัดเพราะมันไกลเมือง จึงให้โอกาสกับครูใหญ่ย้ายไปอยู่ในจังหวัด อาคารนี้อาคารวัดสร้างจึงตั้งโรงเรียนเป็นโรงเรียนราษฎร์ขึ้นมา เธอก็ถามว่าโรงเรียนนี้สอนถึงไหน คุณป้าน้อยก็บอกว่าตั้งแต่มัธยมปีที่หนึ่งถึงมัธยมปีที่หก เธอก็ถามว่าโรงเรียนนี้เรียนกี่ปีถึงมัธยมปีที่หก คุณป้าน้อยก็บอกว่าโรงเรียนนี้เขาสอนกันแค่สี่ปี มัธยมปีที่หนึ่งถึงมัธยมปีที่สามนี่เขาสอนสองปี มัธยมปีที่สี่กับมัธยมปีที่หกนี่ก็สอนสองปี จุไลก็แปลกใจว่าที่อื่นทำไมสอนตั้งหกปี ป้าน้อยก็บอกว่าหลักสูตรพิเศษ ของกรมมีอย่างนั้นก็สอนตามกรม ตามกรมสั่งไม่ใช่ตั้งกันขึ้นมาเอง แล้วก็เธอก็ถามว่านักเรียนทุกคนต้องเสียอะไรบ้าง ป้าน้อยก็ตอบว่าเรื่องนักเรียนเสียจะหายากที่นี่ เว้นไว้แต่นักเรียนหอพัก นักเรียนหอพักจะจ่ายค่าข้าวสารเดือนละแปดสิบบาท คิดข้าวสารหนึ่งถัง แต่ว่าเรื่องข้าวสารนี่หลวงปู่ของของหลานขาดทุนมาก เพราะเวลานี้ซื้อข้าวสารมาจริงๆ ประมาณถังละร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าว่านักเก็บนักเรียนมาตั้งแต่ต้นแปดสิบบาท หลวงปู่ก็ขาดทุนไปเจ็ดสิบบาท แต่ท่านก็จำเป็นต้องช่วยเพราะนักเรียนที่นี่โดยส่วนใหม่ส่วนใหญ่ เป็นนักเรียนที่ได้มาจากคนยากจนเข็ญใจก็มีมากรุ่นต้นๆแต่รุ่นหลังๆนี่ก็คนพอที่จะมีคนมีสตังค์มีทุนบ้างช่วยสงเคราะห์ลูก ที่พูดนี่พูดเฉพาะนักเรียนประจำและนักเรียนประจำก็เสียค่าอาหารค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา และค่า เชื้อเพลิงหุงข้าว แล้วก็ค่าครูคุมหอหอพัก และก็ทั้งหมดรวมกันแล้วนะ เดือนละหกร้อยบาท รวมความว่าเธอจะเสียค่าอาหารจริงๆประมาณ ประมาณวันละไม่ถึงยี่สิบบาท เป็นว่าค่าน้ำประปาหนึ่งบาทค่า ค่าไฟฟ้าหนึ่งบาท แล้วก็ค่า ค่าแก๊สหุงต้มอีกหนึ่งบาทต่อหนึ่งวันนะ แล้วก็ค่าครูคุมหอพักอีกหนึ่งบาทอย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าเธอก็จะเสียค่าอาหารประมาณวันละนี่สำหรับนักเรียนหอพัก วันละสิบหกบาท มันน้อยก็มาถามหลานสาวว่าแล้วหลานจุไลล่ะเห็นว่าแพงไหม จุไลก็ตอบว่าหนูไม่ทราบหรอก แต่ถ้าคิดกันจริงๆแล้วนักเรียนจะต้องเสียประมาณเดือนละวันละยี่สิบบาทเพราะเดือนละหกร้อย ถ้าวันละยี่สิบบาทนี้ค่าอาหารหนูไม่ทราบเพราะคุณแม่คุณเป็นคนจ่าย แต่หนูก็หิ้วปิ่นโตไปโรงเรียน แต่ว่าจะต้องเสียค่ารถ ไปโรงเรียน ไปสองบาทมาสองบาทในหนูไปเสียไปสี่บาท แล้วก็ค่าขนมก็ต้มอีกสรุปแล้วคุณแม่ให้หนูไปวันละยี่สิบบาท เพราะของทุกอย่างมันก็แพงหมดนี่ความจริงบินโตหนูก็มีไป แล้วก็ค่ารถค่าเรือด้วยค่ากินด้วยคุณแม่ให้วันละยี่สิบบาท แต่ความจริงที่นี่เขาอยู่กันตรงนี้เองไม่ต้องเสียค่ารถค่าเรือ แล้วก็ค่าหอพักของคุณป้าเจ้าคะอยากจะทราบว่าค่าหอพักเสียไหม คุณป้าก็ตอบว่าหอพักที่นี่ฟรีหมด แล้วก็เสียอะไรอีกเธอก็บอกคุณป้าก็บอกว่านอกจากนั้นเวลาเข้าใหม่ๆนักเรียนจะต้องเสียค่าเทอมทั้งสองเทอม ปีแรกห้าร้อยบาท รวมเต็มปีเลยนะทั้งสองเทอมเทอมละสองร้อยห้าสิบ เป็นว่าปีแรกห้าร้อยบาท และก็เสียกันปีเดียวทั้งนี้เพื่อเพื่อทางเรียนจะได้ดูความประพฤติ นักเรียนมีความประพฤติดีควรจะอยู่ต่อไปไหม ถ้ามีความประพฤติไม่ดีไม่เป็นที่ไม่ต้องไม่ ไม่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 เป็นที่น่าปรารถนาของครูและโรงเรียน ปีต่อไปและในระยะกลางปีก็ต้องให้ออกไป แต่สำหรับตั้งแต่ปีที่สองไปไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่ปีต้นที่ต้องเสียห้าร้อยบาท นั่นก็หมายความหนึ่งได้หอพักฟรี รายการที่สอง หลวงปู่ ต้องเสียเสียค่าข้าวสารให้เดือนละประมาณ เดือนหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบกับห้าสิบกับห้าสิบก็ไปเจ็ดสิบบาท หลวงปู่ต้องจ่ายเติมค่าข้าวสารให้คนละเจ็ดสิบบาทต่อเดือน ถ้าสิบเดือนก็เจ็ดร้อยบาทเข้าไปแล้ว ถ้าสิบสองเดือนก็มากกว่านั้น และนอกจากนั้นทางโรงเรียนยังได้แจกเสื้อเสื้อผ้าคนละสองชุดเครื่องแบบทั้งแบบให้คนละสองชุดต่อปี และอุปกรณ์การสอนหนังสือเรียนทั้งหมดทางโรงเรียนจัดหาให้หมด และครูที่สอนนักเรียนก็ไม่ต้องจ่ายสตังค์ รวมความว่าทางวัดต้องเข้าอุ้มนักเรียนทั้งหมด นี่เป็นนักเรียนหอพักที่ต้องเสีย ถ้าเป็นนักเรียนเดินไปกลับไม่ต้องเสียอะไรเลย หนึ่งกินข้าวกลางวันฟรีอาหารดีกินกินได้มากๆไม่จำกัด รายการที่สองได้เสื้อผ้าสองชุด รายการที่สามหนังสือและอุปกรณ์การศึกษาไม่ต้องเสีย รายการที่สี่ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องเสีย รายการที่ห้าค่าครูไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่ว่าปีแรกเสียห้าร้อยบาท อีกสามปีหลังไม่ต้องเสียอะไรเลย กรวมความว่าเรียนนักมัธยมที่นี่ถูกกว่าเรียนประชาบาลที่บ้าน จุไลก็มีความแปลกไปว่าคุณป้าเจ้าคะ นักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่ คุณป้าก็บอกว่านักเรียนที่นี่หลวงปู่ท่านกำหนดไว้ว่าไม่เกินสี่ร้อยคน จะรับนักเรียนได้ปีละประมาณรับนักเรียนได้ไม่เกินปีละร้อยคนต้องสอบคัดเลือกกัน เมื่อสอบคัดเลือกอย่างอื่นได้แล้วก็ต้องซักซ้อมกันเรื่องความประพฤติ คือคุณธรรมหนึ่งสังหวัตถุสี่ ต้องรู้จักการช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ต้องพูดดีมีวาจาเป็นที่รัก ต้องช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ต้องแล้วก็ต้องไม่ถือตัวไม่ถือตนนี่เป็นเป็นบนหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สองคือพระวิหารสี่มีรู้จักเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉานิสยาใคร เห็นใครได้ดีพอดีพอยินดีด้วยและทำความดีตามเขา อุเบกขาวางเฉยแต่สิ่งใดที่เกินวิสัยแล้วก็เฉยไว้ไม่ซ้ำเติมเขา แล้วก็ต่อไปทุกคนต้องปฏิบัติในกำหนดสิบกสิณห้ากำหนดสิบร่วมกัน คือทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติผิดในกาม และสี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางด้านจิตใจไม่อยากไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยเจ้าของเขาไม่เต็มใจให้ และก็ไม่จองล้างจองผลาญ ใครไม่พยาบาทใคร และก็มีความเห็นถูกเชื่อคำสอนพระเจ้าและปฏิบัติตาม หลังจากนั้นจะต้อง ซักซ้อมจะต้องเจริญกรรมฐานให้ได้ตามที่โรงเรียนต้องการตามที่วัดต้องการ เมื่อได้แล้วต้องมีการซักซ้อมทุกวันจันทร์และอังคารคือผู้หญิงทุกวันจันทร์ ผู้ชายทุกวันอังคาร ถ้าไปสิ้นเดือนนักเรียนทางบ้านนักเรียนหอพักซ้อมร่วมกันทั้งหมดมีหลวงปู่เป็นประธานเป็นผู้สอน จุไลก็บอกว่าคุณป้าอยู่คะ ถ้าที่พูดมานี่อย่างย่อนะ มาพูดมาอย่างย่อหนูก็พอใจต้องไปบอกคุณแม่ ว่าถ้าหนูจบป สี่ ปีนี้สอบป สี่ จบ จะให้คุณแม่ส่งมาเรียนที่นี่ คุณป้าน้อยก็ถามว่าหลานมีความประสงค์ยังไง ชอบใจโรงเรียนใหญ่ด้วยความประพฤติดี จุไลก็บอกว่าอย่างอื่นหนูไม่สนใจ สนใจที่สี่ปีได้ม หก และรายการในสอง คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องจ่ายอะไร แต่เสียดายอย่างเดียวว่าหลวงปู่รับนักเรียนไม่เกินปีละหนึ่งร้อยคน อยากจะให้ท่านรับมากกว่านั้นคุณป้าน้อยก็บอกว่ารับไม่ไหวลูกรัก ค่าใช้จ่ายแค่นักเรียนสี่ร้อยคน กับครูกับภาระต่างๆทั้งหมดอันนี้หลวงปู่ต้องจ่ายเทอมละล้านบาทเศษอยู่แล้ว ท่านไม่มีทุนสำรองก็ได้อาศัยพวกป้าบ้างเพื่อนๆกันบ้างและทุกคนที่มีศรัทธา เวลานี้ที่ตั้งตั้งมาได้เพราะอาศัยคนที่มีศรัทธาทุกคนช่วยกันสงเคราะห์ มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธา แต่ก็พอไปทุกๆเดือน จุไลฟังแล้วก็ยืนนิ่ง ป้าน้อยก็ถามว่าหลานรักยืนนิ่งเพราะอะไรจุไลก็บอกว่า หนูจะบนใครดีนะ การที่หนูจะมาอยู่โรงเรียนนี้จะบนใครดี ป้าน้อยก็บอกว่าเอางี้สิบนตัวเอง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยา บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้อัตตาหิสุทันเตนะ แปลว่าถ้าเราฝึกฝนตนดีแล้วไซคือเรียนประพฤติดีเรียนดี นาถังนปฏิทุนพังก็สามารถจะได้ที่พึ่งบุคคลได้ได้โดยยาก นั่นก็หมายความว่าการที่จะมาโรงเรียนนี้ก็ซักซ้อมหนึ่งสังหวัตถุสี่ สองพรหมวิหารสี่ สามศีลห้าและสี่กรรมบถสิบหกกรรมฐานและห้ากรรมฐาน ก็รวมความว่าถ้าทำอย่างนี้หนูได้แน่ จุไลก็บอกว่าคุณป้าเจ้าค่ะ หนูจะพยายามปฏิบัติตนตามข้อวัดปฏิบัตินี้ให้ครบถ้วน ตามที่โรงเรียนต้องการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คุณป้าน้อยก็บอกว่าอย่าลืมการเรียนนะเพราะเขาสอบกันก่อนจะเข้าเขาต้องสอบแข่งขันกันคัด คนที่ มีความขยันหมั่นเพียรมีความรู้ดีไม่งั้นเขาไม่รับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนสงเคราะห์ ก็เป็นนั้นว่าหลังจากนั้นจุไลก็ พาคุณป้าน้อยเดินไปอีกนิดหนึ่ง พอเดินไปหน่อยหนึ่งก็ปรากฏปรากฏเจอเครื่องสูบน้ำ เจอบ่อกลมๆได้เจอถังกรองก็ถามคุณป้าว่าคุณป้าเจ้าคะอันนี้อะไรอยู่ซ้ายมือเหมือนกัน คุณป้าก็บอกว่าบ่อกลมๆนี่เป็นบ่อน้ำ ถ้าสูบนี่ก็สูบขึ้นถังกรอง ให้ใสสะอาดแล้วก็ปล่อยลงบ่อสำหรับนักเรียนที่ได้อาบกัน เธอก็ถามว่าการสูบน้ำสูบทุกวันหรือ คุณป้าน้อยก็บอกว่าการสูบน้ำสูบทุกวันทั้งนี้เพราะว่าหลวงพ่อต้องการให้น้ำสะอาดน้ำสกปรกไหลไปบ่อนี้ต้องมีน้ำเต็มเปี่ยมอยู่ตลอดทุกวัน เพื่อจะมีการสูบน้ำเติมวันละสิบชั่วโมง จุไลก็พอใจคิดว่าหายากจริงๆยากจะมาโรงเรียนนี้ ป้าน้อยก็บอกว่าหลานรักเดินต่อไปก็แล้วกัน พอเดินต่อไปอีกนิดเดียวสองสามเก้าเธอก็หยุด หันมาได้ดังฝามือต่อต้นโพออกมา เธอก็ถามว่าคุณป้าเจ้าคะ นั่นห้องอะไรห้องเล็กๆเยอะจริงๆชั้นล่างสิบห้าห้องชั้นบนสิบห้าห้อง นับแล้วไปสามสิบห้อง แล้วก็มองไปหน่อยหน่อยหนึ่งก็ปรากฏว่า ข้างในนี่ชั้นล่างสิบหกห้อง ชั้นบนชั้นกลางหกห้องชั้นบนหกห้อง ก็รวมเป็นสิบแปดห้องจากสามสิบมารวมสิบแปดรวมเป็นสี่สิบแปดห้อง ถามว่านั่นห้องอะไรคุณป้าก็บอกว่านั่นเป็นห้องส้วมห้องน้ำ สำหรับนักเรียนอาบ พระจุดนี้เป็นหอพักด้านหน้าในหอพักด้านหลังนั่นก็หอพัก เป็นหอพักหญิงทั้งหมด จุไลเธอก็เดินต่อไปอีกนิดหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งก็ไปเข้าไปถึงตัวอาคารหอพักหญิง เธอก็ถามว่าคุณป้าเจ้าคะ เราจะไปทางไหนกันดี ด้านหน้าเป็นวิหาร ด้านซ้ายมีพระเรียงเป็นแถวพุทธรูป และด้านขวาเป็นทางไปไปทางไหน คุณป้าก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันหลานลงข้างล่าง เวลานี้เราเดินที่อาคารชั้นสอง เราเดินไปข้างล่างดูชั้นล่างก่อนพอลงไปข้างล่าง จุไลก็เจอหอพักมีห้องทั้งหมดสามสิบสองห้อง เฉพาะห้องนอนกว้างสี่เมตร ยาวกว่ายาวสี่เมตรมีพัดลมมีไฟฟ้า มีพรมปูมีเตียงนอน ด้านหน้าก็กว้างเป็นทางเดินกว้างสี่เมตรก็ยาวตลอด มีพัดลมสาย เธอก็ถามคุณป้าว่าอันนี้อะไรเจ้าคะ คุณป้าบอกนี่เป็นหอพักนักเรียนหญิง เธอมองข้างหน้าด้านทางเดินข้างหน้าปูกระเบื้องเคลือบ ข้างในปูกระเบื้องเคลือบ มีมุ้งลวดมีพัดลม ทั้งข้างนอกข้างในรู้สึกว่ามีความสุขมาก เธอถามว่าหอพักอย่างนี้นะเสียค่าตังค์เท่าไหร่ คุณป้าน้อยก็บอกว่าฟรีหลานรักที่นี่ฟรีหลวงปู่ท่านทำบุญ ท่านก็ได้กระตังจากพวกเราเรานี่แหละมาสร้างแล้วก็เอาทำเอาบุญเป็นธรรมทาน เพื่อได้วิชาความรู้ หลังจากนั้นจุไลก็พาคุณป้าเดินไปจนสุดห้อง เธอก็บ่นพึมพำบอกคุณป้าเจ้าขา ห้องอย่างนี้เป็นห้องพักนักเรียน แต่ว่าที่บ้านหนูไม่มีพรมปูแบบนี้นี่ ที่บ้านหนูมีเสื่อปู แต่ที่นี่พรมมาจากไหน คุณป้าก็บอกว่าหลวงปู่ท่านก็ซื้อมา ก็รวมความว่ามาชมศพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองเป็นห้องโถง มองแล้วเป็นห้องโถงโล่ง แล้วมีพัดลมเพดานกลาง สองแถว ยาวเหยียดอาคารตัวนี้ยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร ข้างล่างข้างบนยาวเท่ากัน เมื่อเห็นอาคารยาวแบบนี้เธอก็สงสัยถามว่านี่ห้องอะไร คุณป้าน้อยบอกเป็นห้องโถงสำหรับฝึกหัดต่างๆของครูและนักเรียน ถ้าต้องการจะใช้ห้องห้องโถงใช้ได้เลยมีความกว้างแปดเมตรยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร แล้วปลายสุดมีกระจกบานใหญ่ติดอยู่ เธอก็ถามคุณป้าบอกคุณป้าเจ้าคะกระจกบานใหญ่มากเต็มห้องเลยเขาติดไว้ทำไม คุณป้าบอกว่าที่นี่เป็นที่ซ้อมรำ เวลาเขาจะฝึกกันรำครูครูซ้อมรำหมายความครูนาฏศิลป์เขาจะซ้อมเวลาจะซ้อมซ้อมนักเรียนที่นี่ เพราะนักเรียนเวลารำจะได้เห็นตัวเองว่ารำได้ ทำได้ดีหรือไม่ดีสวยหรือไม่สวย เธอก็เดินต่อไปนิดพอออกไปข้างนอกก็ปรากฏว่าเจอห้องโถงเธอก็ถามว่าห้องโถงทำอะไร ป้าน้อยบอกว่าเป็นที่พักผ่อนมันโปร่งๆทั้งหมดมีมุ้งลวดหมด ต่อมาก็เลี้ยวขวา ขึ้นบันไดชั้นสอง พอขึ้นบันไดชั้นสองไปเดินเธอขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวานิด เธอก็ถามคุณป้าน้อยบอกคุณป้าเจ้าคะอันนี้ห้องอะไร คุณป้าน้อยก็บอกว่าห้องครูนาฏศิลป์ แล้วก็เธอก็สอนหลักวิชาอย่างอื่นด้วย จุไลก็ไปมองดูเห็นมีเครื่องปรับอากาศมีพัดลมมีห้องโถง เธอก็ถามว่าอย่างนี้ครูต้องเสียค่าเช่าไหม ป้าน้อยก็บอกว่าที่นี่ไม่มีใครเสียค่าเช่า ครูทุกคนมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าไม่ต้องเสียค่าน้ำประปาไม่ต้องเสียค่ารถเมล์หรือรถยนต์ไปมา ค่าใช้จ่ายลดตัวลงเยอะ มีความสุขและมีการรักษามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาเป็นประจำทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งวัด หนูจุไลฟังแล้วก็ทึ่งถามว่าคุณป้าเจ้าคะ ไอ้โรงเรียนแบบนี้เขาจะสร้างสักกี่หลังในประเทศไทย คุณป้าก็บอกว่าที่อื่นอาจจะมีดีกว่านี้นะลูกนะ ตอนนี้หลวงปู่ท่านทางตังทำตามกำลังของลูกหลานของท่าน ลูกหลานช่วยได้แค่ไหนท่านก็ทำไปแค่นั้น เธอก็ออกมาจากห้องของครูนาฏศิลป์ ถอยหลังมานิดเลี้ยวขวาตอนจริงปกติหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขยับตัวมานิดมองไปทางหน้าต่าง เห็นข้างล่างเป็นบริเวณกว้างขวางจึงถามคุณป้าน้อยว่าคุณป้าเจ้าขา ถามบริเวณข้างล่างนี่เป็นอะไรคุณป้าน้อยก็บอกว่าเป็นสนามเด็กเล่น เธอถามว่ายาวเท่าไหร่ว่าจุดนี้ยาวร้อยเจ็ดสิบเมตร เธอถามว่ากว้างเท่าไหร่ว่าความกว้างจริงๆก็สามสิบเมตรเศษ เป็นลานคอนกรีต และมีรั้วกำแพงล้อมรอบ เธอก็หนักใจบอกแม่ โรงเรียนนี้น่าอยู่แต่สงสัยว่าจะอยู่ไม่ได้ที่ตอนสอบเข้าเนี่ยสำคัญมากสำหรับการเจริญกรรมฐานไม่หนักใจความพฤติในคุณธรรมต่างๆมันหนักใจกลัวอย่างเดียวว่าความรู้จะสู้เขาไม่ได้ที่นี่เขามีการ การตุนกันบ้างไหมป้าน้อยก็ถามว่าตุนอะไร เธอก็บอกว่าเห็นก็คุยกัน ว่าบางทีเขาเข้าที่ไหนไม่ได้ไม่ใช่หมายความว่าเข้าโรงเรียน เข้าผ่านประตูไม่ได้เขามีการให้สตังค์ในประตูกันที่นี่มีนายประตูในประตูเก็บสตังค์ไหม ถ้ามีนายประตูเก็บสตังค์หนูจะบอกคุณพ่อคุณแม่ให้กันเงินไว้ให้นายประตู คุณน้อยลูกเอ่อคุณป้าน้อยก็บอกว่าหลานรักที่นี่เป็นวัด เป็นที่สอนกรรมฐานต้องการ ต้องการให้เด็กทุกคนที่มาเรียนเป็นผู้มีคุณธรรม ฉะนั้นการตุนสตางค์และการเก็บค่าผ่านประตูนั้นไม่มีไม่มีใครมีรายได้ หลังจากนั้นเธอก็พา คุณป้า เดินต่อไปคือเลี้ยวขวาเดินต่อไปนิดหนึ่ง เข้าเขตหอพักชั้นบนเป็นชั้นสาม เธอก็ถามคุณป้าน้อยว่าหอพักมีกี่ห้องกี่ห้องเจ้าคะ ป้าน้อยก็บอกว่าสามสิบสองห้อง แต่ความจริงห้องกว้างเท่าข้างล่างแต่นี่มีพัดลมเพดาน และด้านหน้าสำหรับเดินก็กว้างสี่เมตรเหมือนกันห้องก็กว้างสี่เมตรแปลงอาคารกว้างแปดเมตร เธอก็เดินชมไปหน่อยหนึ่ง ดูห้องข้างข้างบนนี้โอ่โถงกว้างขวางความจริงมันเท่ากัน แต่ว่าสภาพสูงกว่าชั้นชั้นล่าง เธอเดินไปก็มองดูไปเห็นห้องพักนักเรียนมีนักเรียนบางบางบางห้องก็มีนักเรียนบางห้องก็ยังไม่มีนักเรียน เธอก็ถามว่าคุณป้าเจ้าคะ ห้องที่ยังไม่มีนักเรียนพักเนี่ย หนูจะจองได้ไหม คุณป้าก็บอกว่าคำว่าจองที่นี่ไม่มี ที่นี่ต้องการอย่างเดียวคือความสามารถและมีคุณธรรมพอ ถ้าหนูมีการฝึกฝนตนดีมันหมายความว่าตั้งใจช่วยตัวเอง อย่าเกียจคร้านในการเรียนหนังสือใช้ปัญญาพิจารณาตามคำสอนของครู เวลาครูสอนก็ตาดูหูฟังตั้งใจจำและคิดตาม ถ้ามาถึงบ้านก็ซักซ้อมวิชาความรู้สิ่งไหนถ้ายังฝืดอยู่ยังไม่คล่องตัวพยายามทำให้คล่องตัว คุณป้าคิดว่าทุกอย่างนี้หนูครบแล้วเหลืออย่างเดียวหลักวิชาความรู้ ถ้าหากว่าการสอบสู้เขาได้ อย่างอื่นได้แน่นอนทางอื่นไม่ต้องห่วง ว่ากรรมฐานหนูก็เก่งคุณธรรมหนูก็เก่ง ถ้าศีลของหนูไม่ดีคุณธรรมไม่ดีความปฏิภุญาณของหนูจะแจ่มใสไม่ได้ ก็รวมความว่าในตอนนี้คุณหลานของป้าก็คุยกันไม่ได้เท่าไหร่ ก็มองดูเวลาพระท่านบอกว่า คุณป้าและคุณหลาน เวลานี้นักเรียนจะกลับเข้าห้องพักแล้วเข้าหอพักแล้วเพราะว่า ถึงเวลาโรงเรียนเลิก ขอคุณป้าคุณหลานไปพักห้องพักเสียก่อน ในเมื่อจำเป็นต้องพักก็ต้องพักตามคำของเจ้าหน้าที่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมด ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้อ่านทุกคนสวัสดี